มีหลายคนมากเลยนะคะที่บอกว่าเขาเป็นน้ำท่วมปอดเนาะซึ่งอาการน้ำท่วมปอดเนี่ยถึงเราไม่ไป ตรวจร่างกายเราก็ อาจจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะด้วยการสังเกตอาการดังต่อไปนี้นะคะ อาการแรกเลยก็คือภาวะอาการที่สำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆนะแล้วมีอาการเหนื่อยแบบเหนื่อยหอบเหนื่อยง่ายๆนะคะท้องอืดอาหารไม่ย่อยหายใจหอบบางคนเนี่ยจะมีเสียงวีดวีดวีดด้วยนะคะบางคนเป็นหนักถึงขนาดน้ำลายฟูมปากและที่เป็นหนักๆก็คือไม่สามารถที่จะนอนราบกับพื้นได้ค่ะเพราะว่าถ้านอนแล้วน้ำมันก็จะไปท่วมที่ปอดเขาว่าอันนี้เขาว่าแบบนั้นเนาะแต่ว่าถ้านั่งระดับน้ำมันก็ลดลงทีนี้ถ้าทุกคนอยากจะรู้แน่ๆว่าเอ้ยเราเป็นภาวะน้ำท่วมปอดหรือเปล่าสามารถไปตรวจได้นะ สมมุติว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะไปเอ็กซเรย์ปอดของเราไปดูเขาก็จะเห็นเลยว่ามันมีภาวะน้ำท่วมไหมแล้วก็นอกจากที่จะไปเอ็กซเรย์ปอดแล้วสังเกตนะเวลาถ้ามันมีอาการอย่างเงี้ย หมอเนี่ยเขาจะให้เราตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะเรียกว่าEKG นะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะเช็คอัตราการเต้นของหัวใจว่ามันปกติดีไหมแล้วก็มีการตรวจ Echocardiography นะคะหรือว่าการตรวจอัลตราซาวด์หัวใจนั่นเองค่ะเพื่อที่จะเช็คในระบบกล้ามเนื้อระบบลิ้นหัวใจว่าลิ้นหัวใจเนี่ยมีการรั่วหรือเปล่าแล้วก็เช็คในส่วนของการไหลเวียนของเลือดที่ ความดันหัวใจการไหลเวียนของเลือดตรงหัวใจแล้วก็ระบบความดันหัวใจด้วยนะคะทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราตรวจแล้วเราก็จะทราบแล้วว่าเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่เป็นน้ำท่วมปอดหรือเปล่านะถ้าทุกคนอยากรู้ลองไปตรวจดูหรือว่าเช็คอาการที่เนะบอกก็ได้ แล้วน้ำท่วมปอดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมีสาเหตุอะไรไปดูกันนะคะ
ก่อนที่เราจะเกิดภาวะน้ำท่วมปอดได้เนี่ยนะคะมันมีสาเหตุมาจากการที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองตั้งแต่แรกอะค่ะเพื่อนๆน้ำท่วมปอดเนี่ยสัมพันธ์กับหัวใจนะภาวะหัวใจมีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรง หัวใจล้มเหลวเนี่ยจะทำให้เกิดน้ำท่วมปอดแล้วก่อนที่จะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหัวใจอ่อนแรงลิ้นหัวใจรั่วหัวใจโตลักษณะแบบนี้ ก็จะมีสิ่งที่เป็นมาก่อนหน้านั้นก็คือปัญหาหลอดเลือดนะคะหลอดเลือดหนาตัวหลอดเลือดตีบ ตอนเด็กเนี่ยหลอดเลือดของเราจะมีความยืดหยุ่นไม่หนามากเกินไปไม่บางไม่ตีบไม่ตันลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะยืดหยุ่นนะคะแล้วเวลาเลือด สูบฉีดก็จะไหลเวียนไปได้ดีแต่ทีนี้พอเราอายุมากขึ้นจากการกินอาหารแป้งโดยเฉพาะแป้งขัดขาวอาหารแปรรูป น้ำตาลเคมีเนาะไขมันเทียมลักษณะแบบนี้กินไปกินไปนะคะมันก็จะส่งผลต่อระบบหลอดเลือดของเราหลอดเลือดที่เคยสวยๆที่เคยยืดหยุ่นเนี่ยก็จะแข็งกระด้างก็จะหนาตัวขึ้น ก็จะมีอาการที่แบบตีบลงหนาตัวขึ้นเนาะทีนี้เวลาหนาตัวขึ้นนะคะ มันก็จะเกิดปัญหาอะไรรู้ป่ะ มันจะเกิดปัญหาเขาเรียกว่าความดันสูง เพราะว่าหลอดเลือดมันหนาตัวเนาะ เวลาหัวใจมันจะปั๊มมันก็ต้องปั๊มแรงขึ้น เนื่องจาก หลอดเลือดมันหนาตัวแบบนี้ค่ะ แล้วพอหลอดเลือดเรามีปัญหาหนาตัวปุ๊บ เรายังไม่หยุดพฤติกรรมการกินอาหารแปรรูปอาหารอุตสาหกรรมเนาะ นานๆไปหัวใจก็จะเริ่มมีปัญหานะคะ หัวใจเริ่มมีปัญหาพอมีความดันเนาะ ความดันบ่อยๆบ่อยๆเลือดหนาตัวบ่อยๆ หัวใจปั๊มไปเยอะๆ ปั๊มแล้วบางทีไม่ไปด้วยนะคะ ก็จะเกิดหัวใจหนาหัวใจเขาเรียกว่าหัวใจโต เกิดหัวใจโต พอหัวใจเริ่มโตเนี่ย พอสมมุติว่าเราก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมการกินสูบบุหรี่กินเหล้ากินอาหารแปรรูปแบบเนี้ย จากหัวใจภาวะหัวใจโต ก็จะเกิดปัญหาบางทีก็ลิ้นหัวใจรั่ว หัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบ เป็นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง บางคนกินยาเนาะ ยาบางตัวเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง ยาบางตัวทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ยาบางตัวมีผลต่อระบบของหัวใจทั้งสิ้นเลยค่ะเพื่อนๆ น่าสรุปแบบนี้เนาะ แล้วพอหัวใจเริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ยนะคะ พอหัวใจมีปัญหาปุ๊บทีนี้แหละ มันก็จะนำไปสู่ภาวะที่เราจะไปรู้จักน้ำท่วมปอดกันนะ โดยปกติเนี่ยเวลาการปั๊มหัวใจนะ หัวใจเนี่ยจะปั๊มตลอดเวลานะคะ ปั๊มเลือดเพื่อเอามาใช้ในระบบของร่างกายของเรา การปั๊มของหัวใจเนี่ย ร่างกายก็จะเอาเลือดจากหัวใจมันมีสองข้างเนาะ ข้างขวากับข้างซ้าย เลือดเนี่ยนะคะ เวลาเขา มันจะมีฝั่งขวากับฝั่งซ้าย แล้วก็มีปอดอยู่ ดูตามภาพนี้นะ พอหัวใจฝั่งขวาเนี่ยรับเลือดมาจากร่างกายนะคะ พอรับมาปุ๊บ ก็จะปั๊มไปยังปอดเพื่อที่จะเอาไปฟอก แล้วก็ กระบวนการฟอกเนี่ยเพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปให้กับร่างกายค่ะ แล้วก็ดึงเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ทีนี้พอได้เลือดดีก็เอาเลือดจากปอดเนี่ยเข้ามายัง ตอนที่เข้าไปด้านขวานะ มันต้องผ่านหัวใจสองข้างเนาะ อันแรกคือผ่านไปด้านขวา เสร็จแล้วเอาไปฟอกที่ปอด พอฟอกเสร็จก็จะเอาออกซิเจนเอามาใช้และเลือดที่ดีเนี่ยก็เอากลับเข้ามาโดยผ่านหัวใจด้านซ้าย ทีนี้บังเอิญว่าหัวใจมันล้มเหลวมันมีปัญหาเนาะ หัวใจข้างซ้ายเนี่ยพอได้รับเลือดแล้วเวลาจะปั๊มออกไปเนี่ยดันปั๊มออกไปได้ไม่หมดค่ะ เพราะว่าหัวใจมันอ่อนแรงกล้ามเนื้อหัวใจหนา หัวใจลิ้นหัวใจรั่ว มีการกระชอก มีการแบบเวลาดันออกปั๊มออกไปก็ออกไม่หมด ก็มันก็จะมีเลือดคั่งอยู่ที่หัวใจเนาะ ทีนี้พอมีเลือดคั่งอยู่ที่หัวใจกระบวนการของร่างกายเนี่ย พอเขาจะทำแบบนี้ค่ะ คือเขาจะมีการปั๊มอยู่ตลอดเวลา หัวใจไม่ได้หยุดปั๊มเลือดนะคะ แม้แต่นอนหลับก็ยังปั๊ม แต่พอหัวใจเนี่ยปั๊มออกไปไม่หมดเนาะ ไอ้ของเก่าไม่หมด ไอ้ของใหม่มา มันก็ล้นหัวใจแล้วก็ท้นไปที่ปอด ไอ้ตัวที่ท้นไปที่ปอดเนี่ยคือน้ำไปท่วมปอดมันไม่ใช่น้ำมันคือเลือดเลือดเนี่ยไปท่วมปอดแล้วพอเราไม่แก้ที่ต้นเหตุนะคะพอเราไม่แก้ที่ต้นเหตุเดี๋ยวพอเราไปหาหมอหมอก็จะให้ยามากินซึ่งเคสแบบนี้บางคนเนี่ยเสียเงินเป็นล้านๆเลยนะอย่างที่บอกก็คือถ้าสมมุติเราไม่แก้ที่ต้นเหตุท่านได้เล่าให้ฟังนะว่ามันมีปัญหามาตั้งแต่กินอาหารแล้วหลอดเลือดมันขรุขระหลอดเลือดมันหนาตัวมันแข็งเพราะอาหารแป้งอาหารน้ำตาลอาหารอุตสาหกรรมเคมีพวกเนี้ย พอหลอดเลือดมีปัญหากินยาความดันกินไปกินมาเนี่ยจากความดันก็เป็นเกี่ยวกับหัวใจเพราะว่าเราไม่หยุดกินของที่มันเป็นแป้งขาวอุตสาหกรรมเคมีมันก็เป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์เนาะทำให้มีการหนาตัวของหลอดเลือดหัวใจก็มีการตีบมีการหัวใจอ่อนแรงหัวใจโตลักษณะแบบนี้จนกระทั่งมาจนถึงน้ำท่วมปอดก็คือเลือดท่วมปอดนั่นแหละสรุปก็คือ น้ำท่วมปอดคือเลือดไปท่วมปอดแล้วมันเกิดจากตัวเรานี่แหละทำค่ะเพื่อนๆน้ำท่วมปอดอย่าไปโทษใครนะโทษตัวเราเองแล้วก็แก้ที่ต้นเหตุสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนนะจะได้รับประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะรักษาระบบหลอดเลือดของเราด้วยการมาหันมากินอาหารที่ปลอดภัยใครไม่รู้ว่าอาหารปลอดภัยเป็นแบบไหนนี่มีหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะและอยากจะฝากเอาไว้สักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจของเราเนาะหัวใจเราเนี่ยทำงานปั๊มเลือดตลอดเวลาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนยังไงอย่าลืมดูแลหัวใจของคุณด้วยนะคะขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพหลอดเลือดที่สวยแล้วก็มีหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจที่แข็งแรงมีภูมิต้านทานที่ดีทุกคนเลยนะคะบ๊ายบาย